สวัสดีครับ 3H เครื่องจักรกลนะครับ วันนี้พามาชมสินค้าเข้าใหม่ของทางร้านชัยยงเครื่องจักรเกษตรมือสองนะครับ จะเป็นรถไถนั่งขับ 9 รายการนะครับ ชุดนี้ส่วนมากจะเป็นยันมานะครับ ยันมา ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ เครื่องอัดฟางสตาร์นะครับ2รายการนะครับ
ในหมู่บ้านภายใน1 เดือนนับตั้งแต่วันที่ออกใบอนุญาต
แล้วก็มีรถขุดเล็ก3รายการนะครับ ก็จะมี KH 0007 นะครับ2รายการ แล้วก็ Sumitomo ครับ S80 FX3 นะครับ รุ่นนี้ เป็น control น้ำมันแล้วนะครับ
ในของสำนักงานเขตส่วนจังหวัดอื่นๆให้ยื่นคำขอในท้องที่เช่นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเทศบาลที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นต้นนางสาวรัชดายังได้กล่าวต่อว่า
คันนี้เป็นยันมา
นั้นยังมีประชาชนเข้าใจคลาดเคลื่อนเรื่องการสนับสนุนเงินสงเคราะห์ในการจัดงานศพตามประเพณีโดยขอย้ำว่าการสนับสนุนการสงเคราะห์
YM 2620D นะครับขับเคลื่อน4 ล้อนะครับ เดิมจะเป็น โครงเหล็กอยู่นะครับ ทางร้านชัยยงก็
ตามประเพณีอายุ
มา ทำเป็นหัวเก่งเลยนะครับจะติดแอร์นะครับ
ปีที่ฐานะยากจนตามคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือนายดนุชาพิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสสช.เปิดเผยว่าสสช.ได้ประมาณการเศรษฐกิจไทยในปีนี้ว่าจะขยายตัว 2.5 ถึง
เดิมเป็นโครงเหล็กนะครับ
3.5% หรือมีค่ากลางอยู่ที่ 3% ซึ่งได้มีการหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.และกระทรวงการคลังว่าสมมติฐานว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจอยู่ในระดับ 3% ในปีนี้ยังมีความเป็นไปได้เนื่องจากมีหลายเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่สนับสนุนการขยายตัวของเศรษฐกิจที่เป็นแรงส่งให้เศรษฐกิจขยายตัวได้ดีทั้งเรื่องการส่งออกโดยเฉพาะเรื่องอาหารที่ส่งออกมาได้มากขึ้นการเปิดรับการท่องเที่ยวที่ 5 เดือนที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในไทย 2 ล้านคนโดยปีนี้คาดว่าจะมี 7-10 ล้านคน ตัวเลขล่าสุดในเดือนเมษายนนั้นกระทรวงก็ได้มีมติ
ตอนนี้เราเดินมาดูหน้าร้านนะครับ ส่วนมากหน้าร้านก็จะเป็นคูโบต้ากับอิซากินะครับ ชุดนี้ แล้วก็มีรถ ขุดเล็กโคมัสุ รุ่น 5 กับ รุ่น 6 อยู่นะครับ เป็น 20-5 และ 30-6 นะครับ ส่วนมากจะรถไถนั่งขับส่วนมากก็จะติดกับโรตารี่มานะครับหางด้านหลัง ลูกค้าท่านใดถ้าสนใจก็สามารถติดต่อโดยตรงกับคุณนิมิตชัยได้โดยตรงเลยนะครับ 0817052403 นะครับ สามารถโทรมาปรึกษามาคุยได้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ